สาลิกามาคุย Magpie Talk กับผม OffChainon ครับเรามาคุยกันหลังเกมที่บุกไปเสมอกับเวสต์แฮม2-2 กันหน่อยนะฮะเป็นเกมที่ เกือบจะได้3แต้มแต่ก็เกือบจะไม่ได้สักแต้มเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมมันสวิงไปมาเราเนี่ยโดนเวสต์แฮมนำก่อนนะครับหลังจากนั้นพอเราตีเสมอได้เนี่ยเราก็พลิกแซงในช่วงกลางครึ่งหลังจากการเหมาของอเล็กซานเดอร์ อิซัคนะครับจากนั้นเนี่ยเกมเหมือนจะเป็นของเราแต่กลายเป็นว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยพอเราเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแล้วก็แพ็กเกมลงไปเล่นเกมรับกันเนี่ยก็โดนเวสต์แฮมนั้นถาโถมเข้ามาสุดท้ายเราเสียประตูตีเสมอนะครับแล้วก็เกือบจะโดนเขายิงประตูแซงเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ถือว่าจบที่2-2 แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนผลเสมอเนี่ยผมว่ายุติธรรมแล้วนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมมีโอกาสที่จะได้3คะแนนพอๆกันด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่านั่นก็เพียงพอที่จะทำให้โมเมนตัมของเรายังดีอยู่นะครับถ้าถามผมนะฮะแม้ว่าบางท่านอาจจะมีบ่นไปบ้างเพราะว่าอาจจะคาดหวังสูงจากเกมที่เราถล่มเปแอสเชมา 4-1 ใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับกับการที่เราต้องลงเตะทุกๆ 3-4 วันทีนี้การที่เราบุกเสมอกับเวสต์แฮมนั่นทำให้เราไม่แพ้ใคร7นัดติดต่อกันนะครับสถิตินี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆก่อนที่จะมีการเบรกทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ก็จะเหงาๆกันหน่อยนะครับในช่วงนี้เพราะว่าทีมชาติเขาเตะกันสโมสรก็พักเบรกแต่ผมว่าถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับนิวคาสเซิลนะครับที่เรากรำศึกหนักกันมาในช่วงก่อนหน้านี้ทั้งฟุตบอลคาราบาวคัพฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกพักฟีฟ่าเดย์ก็ยังดีครับนักเตะที่ไม่ติดทีมชาติก็จะได้พักผ่อนกันกลับมาปรับจูนทีมกันรวมไปถึงตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บก็อาจจะได้กลับคืนมาสู่ทีมในช่วงหลังเบรกทีมชาตินะครับแต่ว่าข่าวร้ายก็คือเราต้องเสียอเล็กซานเดอร์อิซัคไปจากเกมที่เจอกับเวสต์แฮมนะครับเพราะว่าเอ็ดดี้ฮาวออกมาพูดเองนะครับว่า โอกาสในการแฮตทริกของอิซัคเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่กำหนดเกมนี้ได้เลยนะครับคืออิซัคเนี่ยมีโอกาสหลุดเดี่ยวไปแล้วก็แตะหลบอาริโอล่าไปแล้วนะครับแต่ว่ายิงไปชนเสาอย่างน่าเสียดายนะไม่งั้นก็อาจจะเป็นแฮตทริกแล้วก็จะเป็นประตูนำ 3-1 เราอาจจะจบด้วย3แต้มก็ได้นะครับแต่ว่านั่นก็ ไม่เป็นไรครับอิซัคก็ช่วยเรามาหลายครั้งแล้วนะครับก็เสียดายครับเสียดายเอ็ดดี้ฮาวก็บอกว่ามันเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนะโดยเฉพาะประตูแรกแล้วก็โชคไม่ดีที่ทำประตูที่3ไม่ได้ ส่วนวิลสันไม่สามารถออกสตาร์ทในเกมกับเวสต์แฮมได้ครับไม่สามารถที่จะลงสนามได้นานมากนักอยากจะใช้เขาในกรณีฉุกเฉินจริงๆแต่ว่าอิซัคส่งสัญญาณมาว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนตัวดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องส่งวิลสันลงมานะครับและเอ็ดดี้ฮาวก็บอกว่าหวังว่าอาการของอิซัคจะโอเคซึ่งตอนแรกอิซัคมีชื่อติดทีมชาติสวีเดนนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดต้องถอนตัวออกจากทีมชาติเนื่องจากอาการบาดเจ็บนี้เองนะครับบางคนก็พูดว่า เปลี่ยนอิซัคในเกมกับเวสต์แฮมทำให้โมเมนตัมของทีมเสียไปแทนที่จะมีอิซัคขู่ไว้ข้างหน้า เพิ่มโอกาสที่จะได้ประตูที่ 3 ทำไมเอ็ดดี้ฮาวเปลี่ยนตัวผิดพลาดหรือเปล่า เลือกเปลี่ยนอิซัคออกนะครับ ก็เฉลยแล้วนะครับว่าอิซัคมีปัญหาอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ บางคนก็บอกอีกว่าทำไมไม่เปลี่ยนเอเลียตแอเดอร์สันหรือว่าชอนลองสตาฟออก เพราะว่า 2 คนนี้ดูหมดแล้วแอเดอร์สันก็ดูฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าโอเคแหละ ผมคิดว่าถ้าเราไม่แพ้เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็เอ็ดดี้ฮาวก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งใช้คำนี้แล้วกันนะฮะนักฟุตบอลทุกคนทีมฟุตบอลทุกคนทุกคนเป็นมนุษย์ครับแมนซิตี้ยังแพ้ติดต่อกัน 2 นัดเป็นครั้งแรกในลีกในรอบ 5 ปีได้เลยนะครับเป๊ป กัวเดียล่าว่ากันว่าเป็นกุนซือที่ดีที่สุดในโลกก็มีวันที่แฟนบอลบ่น แฟนบอลบอกผิดพลาดหรือเปล่าทำไมไม่เปลี่ยนตัวทำไมเปลี่ยนตัวช้าทำไมเปลี่ยนคนนั้นเป็นธรรมดาครับเพราะฉะนั้นเอ็ดดี้ฮาวอาจจะ ต้องรับมือกับเสียงชื่นชม เสียงบ่นเสียงด่าของแฟนบอลนะครับอย่าลืมว่าย้อนกลับไปในเกมกับเปแอสเช ทุกคนยังชมเอ็ดดี้ฮาวอยู่เลยนะครับผ่านมาไม่กี่วันนี่โอ้โหจะมากรนด่ากันแล้วเสียกำลังใจกันแย่นะครับแต่ไม่ใช่ว่า วิจารณ์ไม่ได้นะครับผมเองก็วิจารณ์นะครับแต่ผมคิดว่าการที่เราได้1คะแนนกับเวสต์แฮมมาเนี่ยเราไม่เสียหายเอ็ดดี้ฮาวเองก็ออกมาพูดหลังเกมนะครับบอกว่า มันเป็นเรื่องของทีมนะผมจะไม่วิจารณ์ใครเป็นพิเศษแต่ประตูแรกที่เสียไปมันก็น่าประหลาดใจเหมือนกันต้องทบทวนอีกครั้งเพื่อดูว่าเราทำอะไรที่ไม่ถูกต้องบ้างประตูแรกที่เราเสียให้กับเวสต์แฮมเป็นจังหวะที่เวสต์แฮมโต้กลับแล้วฉวยโอกาสวางบอลยาวแล้วบอลมันก็ทะลุมาแล้วนิกโป๊ปก็ออกไปไม่เจอบอลจากนั้นเขาก็จ่ายเข้ามาตรงกลาง แล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆนะครับโดยทูเชคใช่ไหมครับประเด็นคือหลายคนก็บอกว่านิกโป๊ปพลาดหรือเปล่าจังหวะนี้ทำไมออกไปทะเลอะทะล่าแบบนั้นนะครับบางคนบอกจามาลาเซลพลาดหรือเปล่าทำไมตามไม่สุดบางคนบอกทริปเปียพลาดหรือเปล่าทำไมเสียตำแหน่งแบ็คขวาจุดตรงนั้นไปก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวทีมก็ต้องไปถอดบทเรียนนะครับว่าณจุดนั้นณเวลานั้นเนี่ยตกลงมันเกิดอะไรขึ้นนะอย่างที่ฮาวบอกต้องไปทบทวนอีกครั้งว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปอะไรที่มันไม่ถูกต้องในประตูแรกที่เสียไปนะครับส่วนประตูที่2เอ็ดดี้ฮาวบอกว่ามันชัดเจนสำหรับผมในแง่ของความผิดพลาดแต่ผมไม่เคยมานั่งแล้วก็วิจารณ์การตัดสินใจของแต่ละคนในสนามนั่นไม่ใช่แนวทางของผมแต่ว่าเราทำผิดพลาดในตำแหน่งผู้เล่นตรงกองกลางนะฮะที่ปล่อยให้พวกเขามีพื้นที่แบบนั้นผมผิดหวังกับทั้ง2ประตูเพราะว่าผมคิดว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงมันได้นะคือฮาวก็บอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ที่จะมาวิจารณ์ผู้เล่นรายบุคคลออกสื่ออันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะแมนๆนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ผู้เล่นเสียกำลังใจเพราะว่าโดนตำหนิออกสื่อนั่นเองนะครับเดวิดมอยส์บ้างครับฝั่งของเวสต์แฮมก็บอกว่าเราตื่นเต้นกับแต้มที่ได้มาเพราะว่าเราต้องเจอกับทีมที่ดีมากๆโหนี่เขาก็ชมเรานะฮะมอยส์นี่ชมเราตั้งแต่ก่อนเกมแล้วนะก็ถือว่าให้สัมภาษณ์ยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะให้สัมภาษณ์ดีมากนะครับมอยส์บอกว่าทีมนิวคาสเซิลน่าจะดีพอๆกับทีมส่วนใหญ่ในยุโรปตอนนี้มันคือแต้มที่ล้ำค่าสำหรับเราแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นฟรีคิกคือประตูที่เราไล่มานะครับประตูที่เราตีเสมอนั่นแหละครับมอยส์บอกว่าผมผิดหวังจริงๆกับการตัดสินบางอย่าง2ประตูที่เราเสียมันแย่มากดังนั้นมันจึงเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับผู้ตัดสินนะแต่นักเตะของพวกเขาโชคดีมากที่ไม่โดนใบเหลืองใบที่2ก็หมายถึงบรูโน่ กิมาไรส์นะครับที่ตัดเกมหนักๆ2ครั้งติดนะครับครั้งแรกเนี่ยผู้ตัดสินให้ใบเหลืองครั้งที่2เนี่ยบางคนบอกว่ามันก็แหมเหลืองที่2มันก็ออกได้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเหลืองแก่ๆเกือบแดงอาจจะเป็นแบบส้มๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คืออันนี้ก็ต้องพูดถึงบรูโน่นิดนึงนะฮะว่าการเข้าตัดเกมหรือว่าเรื่องของอารมณ์เราเห็นตั้งแต่เกมกับเปแอสเชต่อเนื่องมาถึงเกมกับเวสต์แฮมด้วยความที่เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แต่บรูโน่ด้วยสไตล์เนี่ยเขาไม่ใช่ตัวรับแบบตัดเกมโดยธรรมชาติอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังต่อไปนะครับบรูโน่ กิมาไรส์เรื่องของอารมณ์เรื่องของการตัดเกมอะไรแบบนี้นะครับ เดวิดมอยส์กล่าวปิดท้ายนะครับบอกว่าเราเกือบจะชนะได้ในท้ายที่สุดนิวคาสเซิลก็เล่นได้ดีครับและเราก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้พวกเขามากนักเราเองก็มีโอกาสแต่สำหรับเราผมดีใจที่ได้แต้มนี้มาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับสำหรับ1คะแนนที่เราได้มานะผมว่าแฟร์แล้วครับ ทำให้7นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลครับเราไร้พ่าย7นัดติดนะครับ และตั้งแต่ที่เราเจอกับทีมจากกรุงลอนดอนเนี่ย เราไร้พ่ายเวลาไปเยือนลอนดอนนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ นอกจากนี้ครับยังทำสถิติไร้พ่ายในการไปเยือนมากที่สุดของสโมสรไม่แพ้ใครมา8นัดติดแล้วนะครับแต่มันมีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจครับถ้าเกิดว่าพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แข่งขันกันแค่75นาทีเนี่ย ทีมที่จะเป็นจ่าฝูงเนี่ยจะไม่ใช่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแต่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเล่นกันแค่75นาทีเนี่ยเราจะชนะ6แพ้2และมี18แต้มเท่ากับอาร์เซนอลแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับคือที่ยกมาแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยจะมาแบบขี้แพ้ชวนตีหรือเปล่าบอลมันจะเล่นกัน75นาทีได้ยังไงคือเอาสถิติมาสะท้อนว่าท้ายเกมเรามีปัญหาหรือไม่นะฮะชวนคุยนะฮะว่าเอ๊ะท้ายเกม แผ่วปลายไหม แรงหมดไหมการที่เราเล่น pressing สูงบีบเร็ว high pressing บีบตั้งแต่วินาทีแรกเนี่ยทำให้ช่วงท้ายเกมเราแผ่วหรือเปล่ากับ2คือ อันนี้ส่วนตัวผมนะผมมองว่าปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะนั่นทำให้เราไม่มีตัวเปลี่ยน พอเราไม่มีตัวเปลี่ยนปุ๊บท้ายเกมเนี่ยตัวจริงบางคนหมดแรง กับ2คือตัวสำรองบางคนที่ลงไปเนี่ยทดแทนตัวจริงไม่ได้หรือเปล่าทำให้ในช่วงประมาณ15นาทีสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะเกิดอาการแผ่วปลายและนั่นอาจจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ทีมอื่นๆก็พอจะมองเห็นแล้วไงฮะว่าเฮ้ยนิวคาสเซิลมันปล่อยให้มันบีบไปสิถ้าเราแก้ pressing ได้ เดี๋ยวเราค่อยจัดการมันในช่วง15นาที20นาทีสุดท้ายอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าสนใจนะฮะเรารู้ ทีมงานที่เก็บสถิติของนิวคาสเซิลก็ต้องรู้ครับเอ็ดดี้ฮาวก็ต้องรู้แล้วแหละว่าปัญหาหลังจากนี้จะแก้ไขอย่างไรนะครับไปดูสถิติส่วนตัวของนักเตะบางคนที่สุดยอดมากๆครับอิซัคเป็นนักเตะสวีเดนคนที่3ที่ทำประตูได้3นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนะครับต่อจากเฟเดริกยุงเบิร์กและก็ซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับนอกจากนี้อันดับดาวซัลโวครับอิซัคยิงในลีกไปแล้ว6ประตู เป็นรองดาวซันโวในพรีเมียร์ลีกในขณะนี้นะครับเป็นรองแค่เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์คนเดียวที่ยิงไป 8 ประตูแล้ว และอย่าลืมนะครับมีบางช่วงที่อิซัคนั้นตกไปเป็นตัวสำรองของคาลัมวิลสันด้วยนี่ยังไม่เป็นร่างทองของอิซัคเลยนะสำหรับผมนะ ถ้าเกิดว่าเขากลับมาร่างทองได้เมื่อไหร่แล้วก็สลัดปัญหาการบาดเจ็บไม่เจ็บง่ายไม่เจ็บนานผมว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปทาบสถิติของฮาแลนด์ได้เลยนะฮะทาบสถิติของฮาแลนด์ในฤดูกาลที่แล้วอาจจะไม่ไหวแต่ว่าในปีนี้เนี่ยผมว่ามีลุ้นนะ มีลุ้นนะไม่รู้ผมเข้าข้างอิซัคมากไปหรือเปล่านะครับแต่ถามว่าอิซัคอยู่ในระดับเดียวกับฮาแลนด์หรือยังเนี่ย มันก็เทียบกันยากเพราะว่า2คนนี้มันคนละสไตล์กันถ้าได้ดูการเล่นของฮาแลนด์กับอิซัคนะฮะคนละแบบเลยครับเพราะฉะนั้นก็คงจะเทียบกันยากนะครับอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มอย่างโหดและอยากจะพูดถึงนะครับก่อนหน้านี้เราได้ทำกราฟิกลงเพจไปแล้วนั่นก็คือคีแรนทริปเปียร์แบ็คขวาของเรานั่นเองนะครับทริปเปียร์เนี่ยทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกได้ติดต่อกันถึง3นัดเป็นครั้งแรกนอกจากนี้ทริปเปียร์ลงเล่นไปแล้ว8นัดทำไปแล้ว5แอสซิสต์นะครับมากที่สุดในลีกในขณะนี้เท่ากับเปโดเนโตของวูฟแล้วก็เจมส์แมดิสันของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับและถ้าเกิดว่าเทียบสถิติทริปเปียร์กับกองหลังในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วทริปเปียร์คือคนที่ผ่านบอลเข้ากรอบเขตโทษได้มากที่สุด ครอสบอลเข้าไปได้แม่นยำที่สุด สร้างโอกาสได้มากที่สุดสร้างโอกาสทองได้มากที่สุดและแอสซิสต์ได้มากที่สุดนะครับนี่คือคีแรนทริปเปียร์นะครับ จะบอกว่าเก่งตอนแก่ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะตอนหนุ่มๆนี่อาจจะไม่เปรี้ยงปร้างเท่ากับตอนนี้นะครับสำหรับ5เกมต่อไปของนิวคาสเซิลน่าสนใจครับบางเกมผมคิดว่าเราต้องเก็บ3คะแนนให้ได้โดยเฉพาะในลีกนะครับอย่างเช่นเกมเหย้ากับคริสตัลพาเลซ21 ตุลาคมนี้ข่าวก็คือว่าน่าจะได้ตัวหลักกลับมาช่วยทีมนะครับแอนโทนีกอร์ดอนพ้นโทษแบนโจลินตันกลับมาแน่ๆสเวนบอตแมนมีลุ้นคืนทีมคลัมวิลสันกลับมาแน่ๆนะครับโจวิลล็อกยังต้องลุ้นฮาวิบานนี่ไม่น่าจะกลับมานะครับแต่เกมกับพาเลซยังไงต้อง3คะแนนนะแม้ว่าปีนี้พาเลซเองก็มาดีนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับส่วนกลางสัปดาห์จะเจอกับบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับเล่นในบ้านแหมเอาตรงๆนะยากแต่ต้อง3แต้มครับถ้าเราหวังจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ไม่ง่ายครับเพราะว่าเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ในลีก7นัดที่ผ่านมาชนะไปถึง5เสมอ2นะครับแต่ในแชมเปี้ยนลีกตรงกันข้ามเลยครับยังไม่ชนะใครและยังยิงใครไม่ได้เพราะฉะนั้นมีลุ้นที่เราจะได้3คะแนนกับดอร์ทมุนด์นะครับจากนั้น28ตุลาเราจะไปเยือนวูฟนะครับวูฟพวกเขาฟอร์มไม่ค่อยดีแต่อย่าลืมว่าเขาสอยซิตี้มาแล้วนะ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย จากนั้น2พฤศจิกายนครับคาราบาวครับเราจะไปเยือนกับแมนยูไนเต็ด แมนยูฟอร์ม drop แต่เวลาเจอกับเราเนี่ยไม่รู้เหมือนกันพวกเขามักจะมีพลังอะไรบางอย่าง มีพลังอะไรบางอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อถึงขนาดนั้นเนี่ยแมนยูอาจจะคืนฟอร์มแล้วก็เป็นไปได้แต่เราเองก็มีลุ้นที่จะบุกชนะจากนั้นครับโอ้โหติดๆกันเลยฮะ5พฤศจิกเราจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับอาร์เซนอล โอ้โหเอา หนักครับ หนักอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นในช่วงพักเบรกทีมชาติ น่าจะเป็นช่วงในการปรับจูนทีมของเอ็ดดี้ฮาวนั่นเองนะครับ เพื่อนๆคิดว่าหลังจากนี้เราจะทำผลงานได้เป็นอย่างไร แลกเปลี่ยนกันมาหน่อยครับ มาพูดคุยกันได้ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube สาลิกามาคุย Magpie Talk นะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึง 10,000 ซับแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป ขอบคุณครับสำหรับทุกการติดตามครับ